นี่ครับก็ปีหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ต้นบักใหญ่เลยนะครับ ประมาณเมตร อ่าประมาณ เมตร
แต่ต้นนี้
เมตรหกสิบนะครับประมาณที่ท่วมหัวผมนะครับ
อายุนี่เอง
นะเพราะฉะนั้นก็นะครับ
ต้นละมุด
เออมี หลายๆอย่างหลายๆแนว
ไปปลูกต้นหนึ่งดิ
นะครับ เออ มีต้นงามๆพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับต้นอินทผลัมถ้าพี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อครับอยู่บ้านไผ่ นะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง สวนดอกกระเจียวนะครับที่เราปลูกไว้ได้ขายแล้วนะครับได้กินก้อนหมูอีกนะ
โอ้ มันได้สามปีสี่ปีละ
ครับพี่น้องครับมาติดตามไปเบิ่งในกันครับพี่น้อง สวนที่มองเห็นคือสวนอินทผลัมนะครับของคุณป้า ตอนนี้มาเบิ่งอีกนะครับ
ตัวกระต่ายไปจะสีมันจะเป็นแน
อืม นะครับนี่คือสวนนะครับที่มองเห็นต้นนี้ก็เป็นถนนนะครับก็ข้างถนนนะครับก็สีเนี่ยเป็นผลไม้ต้นละมุด นะครับแล้วก็มีต้นมะม่วงแล้วแล้วก็สวน อ่ามีดอกกระเจียวพร้อมนะครับต้นดอกกระเจียวหลายๆอย่างพี่น้องแล้วผม ไปตามมาเบิ่งในกันครับพี่น้องครับ ต้นนี้ก็อีกสวนหนึ่งเนาะปะ
แม่น
นะครับนี่อีกสวนหนึ่งครับพี่น้องเอาคือคือเอาผาย่างใส่ตรงกลางเหรอครับ
มันยาหลายนี่นี่มันบ่ไหวปากเลยเอาผ้ายางผ้ายางคุ้มร่องมัน
โอ้คือเอาผาย่างคุ้มบ่ให้หญ้าเกิด
บัดนี้ ไม่ยาเกิด
โอ้ผมนึกว่าแต่เป็นร่องน้ำ
บ่เฮ็ดร่องน้ำนั่นแหละแต่ว่าให้
อืม โอ
เอาผ้ายางปั่นเบามัน
้ บันเบามัน ครับพี่น้อง
เอาผ้ายางปู
ครับนี่ก็คือ
นี่ต้นนี้มันเป็นดอก
อ่า โอ้มันเป็นดอกก็มีครับต้นอินทผลัมต้นนี้สวนนี้จักต้นปะ
เจ็ดสิบสองต้น
ต้นสวนครับสวนนี้ในเจ็ดสิบสองต้นเด้อพี่น้องพี่น้องว่าเออเพิ่นสีเอาผาย่างปูเฮ็ดหยังคุ้มหญ้ากับเป็นร่องน้ำนะครับไปในโต้พร้อมพร้อมกันเลยนะครับนี่ก็คืออ่าประสบการณ์หรือความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อ่าไปพิจารณาเบิ่งไปอ่า
นี่ทางนี้เฮาก็
ครับ
มีไอ เอาฝุ่นใส่ป่าเอาแกบใส่ฝุ่นใส่
โอ้
ร่องมันไว้แล้วก็ อยากปลูกหยังก็ขุดปลูกเลยเลยอืม
ขุดปลูกเลย โอ
อืม้ใส่แกบไปหยังมักไว้เลย
มักไว้เลย
มักไว้
โอ้ในนี่ก็คือร่องนี่มีอาหารมีปุ๋ย
มีมีปุ๋ยแล้ว
มีปุ๋ยแล้ว
บุงปลูกผักบ่ได้เอาหุ่นนั่น
ครับ อืม
ผักก็เกิดเต็มแต่บ่เอาบ่ไหวมันเมื่อย
โอ้ครับครับครับ
อืม
นี่แหละครับคืออ่าสวนอินทผลัมนะครับนะเพิ่นปลูกได้ปีหนึ่งนะครับยังบ่ถึงปีเป็นดีเป็นใดนะครับพี่น้องนะอ่าตามไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้องว่าเราสิอ่าเฮาไปเบิ่งมันหยังอีกนะครับไปตามไปครับพี่น้องนะครับมานี่กันหาบ้านเราก็สิมีต้นละมุดครับนะปลูกละมุดละมุดพันธุ์ใหญ่ครับตัวนี้
ดอกกระเจียว
นะสีหน่วยสีใหญ่ นะดกพี่น้อง
เด้นี่นี่
นะ นะ
บ่
ดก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 อ่ะ
ไอ้มันปิดไปแล้วมันบอมเดียวนี่
ครับ เอาพี่น้องครับตอนนี้มาเบิ่งสวนดอกกระเจียวนะครับของคุณป้า
มันบานติด
มาอีกโซนหนึ่งนะครับนี่พี่ครับพี่น้องเราปลูกไว้เลยครับนี่ปลูกไว้อยู่ข้างเฮือนโหลดครับ นะนี่คือบ้าน อ่า มันบาทนะครับแล้วก็ปลูกดอกกระเจียวแทนที่คนอื่นเขาสิเห็นอย่างอื่นนะครับนะแล้วเอาต้น อ่าดอกกระเจียวนะครับหรือต้นกระเจียวมาปลูกนะครับนะมันออกดอกแล้วครับพี่น้องดอกมันครับ
ดอกมันหมดแล้ว
อ่าเราก็สิสับไปเอาแล้วก็สิมาเก็บดอกไปขายครับนะโอ้สวนครับพี่น้อง นะ เบิ่งตามกันไปครับพี่น้องเบิ่งมีแต่ปลาดอกปลาดอกกระเจียวครับ นะ มันอาจสิสั่นแหน่เด้อจังหน่อยพี่น้องนะ นี่ คือคิดจังไดคือปลูกต้นดอกกระเจียวแม่ปะ
วัวก็ไปหาขุดผดงมาปลูกแล้วก็
แปลแปลพันธุ์มาแปลพันธุ์มาจากไส
ก็บ่ต้อง ปลาปลาพุ่น
ครับ
พันถูกๆอืม
พ่อปลา ไปหาขุดเอา
ไปหาขุดแล้วก็มาปลูก
โอ้ไปหาขุดเอา
<laughs>
<laughs> อ่าสิ่งที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือว่า
ปลาดอกกระเจียว
อ่าเราบ่ได้ไปซื้อพันธุ์มาได้ครับพี่น้องเราไปหาขุดในป่าครับ แล้วก็คอยมาขยายพันธุ์เอานะครับโอ้หลายครับพี่น้องคือเราเก็บ เขาหรือเขาเก็บแล้วแม่นบ่นี่ครับนะ
เก็บแล้ว
โอ้เก็บแล้ว
เออมันออกดอกเก็บแล้วที่มันเกิดต้นละ
อื มครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ
อย่าไปห่ม
นะ ตัวนี้ก็คือแทนที่สีอย่างอื่นเราเอาต้นกระเจียวมาปลูกมาต้นกระเจียวนี่มันชอบผมนะครับนะ ถ้าพี่น้องสงสัยอยากมาเบิ่งกะมาเบิ่งได้นะครับเด้ออยู่บ้านไผ่ นะครับบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีนะครับ นะ ผมกะพึ่งมาเห็นนี่แหละครับก็เลยได้มานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ดอกมันครับพี่น้อง
มองไหนหด
นะดอกปลากระเจียวนี่ครับมันออกดอกอยู่ซี่ครับ นะ อืม ครับ มันออกว่าเดี๋ยวเราเก็บไปคุหนึ่งแล้ววะครับ
วัดเก็บคุหนึ่งแต่ว่าเสียหุ่นมันก็แล้วเก็บ
อืม เก็บไปขายบ่แม่ปะ
โอ้แจกพี่น้องกินไป
เก็บไปแจกแล้ววะครับพี่น้องถ้าขายได้คู่หนึ่งนี่ได้ขายได้เป็นพันครับ
นี่ นี่บักเขียบป้ากระตัดนี่ดิ
นี่ครับนี่
ตัดปีหนึ่งมันก็
นี่ต้นต้นบักเขียบนะครับหรือต้นน้อยหนานะครับ
เออทำนี่มันก็มีต้นกินที่บักเขียบ เต็มสวนเลย
นะ ต้นน้อยหนาเอาพี่น้องเบิ่งไปในกันได้ครับเด้อเบิ่งนะครับจุเราปลูกจุจุบ้านเลยนะครับจดบ้านเลยบ่ให้มีที่ว่างนะครับ
คุณแม่ก็
พูดครับพี่น้อง ต้นนั้นก็เป็นโรคจอดรถอยู่ข้างๆโรคจอดรถกะต้นดอกกระเจียวนะครับ พี่น้องเอ้ยต้นนี้ต้นสมโอครับ นะ ต้นนี้กล้วยหอม นะฮะ
ก็ย่างหวาน
โอ้สมโอบอกยางหวานเลยบ่เรา นี่แหละครับพี่น้อง นี่นี่นี่มันสิอยู่ในป่ากล้วยนี่แหละแต่ว่ามันบ่มีกล้วยครับมีแต่ห่ม นะดอกกระเจียวกับหมอกมันก็เลยขึ้นครับ นะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ นี่ครับตอนนี้ก็มีต้นอินทผลัมอีกนะครับแล้วก็บักพริกบักพริกนี่ได้บ่ได้ฉีดยาวะเนาะแม่ป้า
บ่ ซับทิมเนี่ยสิเมื่อล่ะ
อืม บ่
เออสิเอาผามาปลูก
โอ้ นี่ครับ
ปลูกในทอได้ยัง
เราปลูกในทอนะครับบักพริกนะไว้ถ้ากินไว้ถ้ากินเจ้าของนะดกดกพี่น้องเอ้ย อืม
บ่มีหน่วย
อืมเห็นว่าพี่น้องหน่วยมันนี่ นี่นี่ ครับ โอ้ย นี่ครับเราปลูก
รถเมื่อวานนี่เพิ่น
ครับ
ต้นนั้นบ่ได้รถ
มามา มากกับสิพออีกนะครับต้นอินอินทผ
ก็นี่อันต้นดอกอันนั้นได้นี่
ใช่ครับแม่ปะ
หัวอีหลิว
โอ้ต้นนี้ต้นดอกไม้บ่
บ่ต้นอีหลิวหัวแดงๆนั่นแม่ที่มันเกิดน้ำขี้ดิน้นี่ที่กับป้าหน่อยนั่นแม่
โอ โอ้ต้นต้นต้นหัวอีหลิวนะครับพี่น้องเด้อ
อืมนี่
เออผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ นี่ผมก็บ่ฮู้ว่าคือกันว่ามันเป็นต้นบางอย่างตอนแรกผมว่าต้นดอกกระเจียวคือกัน
บ่
นะครับต้นผักอีหลิวนะครับนะอ่าตามมาเบิ่งกับคุณป้าครับ
หัว
นะเราสิปลูกอ้อมเฮือนเราโหลดครับ นะ
บักพริกกระซับ
แล้วเราก็เฮ็ดระบบน้ำไว้ เด้อพี่น้องเด้อนี่ดอกครับมีแต่ต้นดอกกระเจียวครับ มันแดดเนี่ยเด้อพี่น้อง มันแดดแดด
ต้นนี้บักใหญ่นี่
ต้นนั้นก็ใหญ่ครับ
แล้วจอยซื้อต้นบักยุ่มอีหยังมายุ่มผิด
อืมบักยงพิษ
เออมันตาย
เออ
นี่ต้นนี้นี่ปลูกเขาบ่ให้ปลูกลึกเขาให้ปลูกตื้นๆแบบนี้เลย
ครับ นี่ครับพี่น้องต้นอินทผลัมใหญ่ นะครับสิมีแต่ของกินหมดในสวนนี่ครับพี่น้องเอ้ย นะ ไผบ่เคยมาเบิ่งกะมาเบิ่งได้ครับถ้าแวะมานะครับอยู่บ้านไผ่ นี่บักพริกครับ คือเราบ่ได้ปลูกเป็นเป็นป่าเป็นสวนอีหยังหรอกครับเรามีหม่องใดว่างเราก็เสียบลงไป นะครับ อ่าไปเสียบลงไปหม่องใดมันบ่ให้มีว่างมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นะต้นนี้บ้านหลังบ้านนะครับคือบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องว่าอยู่ข้างๆบ้านนะครับก็สิมีต้นสวนดอกกระเจียวสวนพริกสวนอินทผลัมนะครับ นะตามมาเบิ่งพี่น้องนี่ก็สวนอินทผลัมอีกอันนึงครับพี่น้อง นะ นี่แหละครับ
มาแต่ทาง
อ่ากล้องหญ้านี้เราบ่ได้เอาถิ่มเด้อครับพี่น้องเราสิเฮ็ดปุ๋ยหมักครับพอเฮ็ดปุ๋ยหมักได้ทีแล้วเราก็สิเอามาคุ้มต้นอ่าต้นไม้นะครับต้นใดเราสิเอาใส่นะครับอย่างต้นอินทผลัมนี่นะครับเราก็สิเอาใส่นี่นี่แหละครับนะเบิ่งเราปลูกครับ นะ สีเป็นร่องสีดำๆไปย่างคุ้มคือคุมหญ้านะครับแล้วก็เป็นร่องน้ำด้วย
หอมบ่ต้องไปหุ่นหอยอยู่หุ่น
โอ้ พูนหอมเต็มเลยครับพี่น้องเบิ่ง
เออบ่ต้องนี่แหละปลูกในนี่แหละนี่
เออ ปูนครับปลูกคือหอมนี่สิปลูกในในในสวนนี่แหละครับในร่อง อ่าอินทผลัมนะครับนี่พี่น้องนี่ปลูกแบบนี้ครับนี่นะไม่ให้มีที่ว่างนะครับนี่ ต้นนี้ก็ต้นหอมอ่าหอมนะครับเพราะฉะนั้นสวนของเราสิบ่มีที่ว่างครับพี่น้อง นะนี่ครับอยู่ระหว่างต้นอินทผลัมกับสิปลูกหอมนะครับเบิ่งพี่น้อง นี่คือเกษตรตัวอย่างนะครับ อ่าเป็นแม่ป้าสมัยนะครับลงมือเองเลยเฮ็ดเองปลูกเอง นะครับ อืมนะพี่น้องเบิ่งไปในกัน นะ คือบ่ให้มีพื้นที่ที่เสียหรือว่างเปล่านะครับพี่น้อง นะ
ก็เป็นสองมันสิกระปู
มันก็เป็นช่องมา
ป้ากับ กับทายหอมไปเขาเบิ่งบัดนี้
ครับ
เออป้ากระปูสิล่ะ
เนี่ย
หอมแบงป้าบ่ได้ขายเลยมันงามปลูกทิมไว้เออ
โอ้ มันงาม อืม
บัดนี้โลละ ยี่สิบบาทป้าโอ้บ่ต้องขาย
บ่ต้องขายเก็บไว้เลย
อืม เก็บเอาหัวมันไว้ถ้าปลูกนานี่
เนาะถ้าปลูกเป็นพันธุ์เนาะ
อืม
ครับนี่แหละคือพี่น้องครับนี่นะครับอ่าที่ได้ไปเห็นนะครับอู้นนะครับพี่น้อง อ่าแล้วปลูกหมดนะครับ อ่าโอ้ยนะครับ
กระชายเอา
ครับคุณป้าแล้วก็พาชมสวนนะครับมือนี้นะเอาพี่น้องเนี่ยเบิ่งเด้อครับนี่นี่คือตั้งแต่ไอ้ป้ายสวนนะครับขึ้นไปข้างบนถึงบาทนะครับก็สิมีต้นอินทผลัมแล้วก็ต้นหอมแดงนะครับหอมแดงที่ปลูกไว้แทรกกันไป
ปลูกได้
หม่องมันที่ว่างนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราก็บ่มีที่ว่าง ไอ้ส่วนผ้ายางสีดำนะครับก็เป็นการคุ้มหญ้ากับเป็นร่องน้ำไปในตัวเลยนะครับพี่น้องบ่ให้มันเซาะ เวลาฝนตกมานะครับบ่ให้อ่า คู่ขั้นของต้นไม้ต้นอินทผลัมเนี่ยมันพังลงนะครับ พี่น้อง
มันเป็นขาวมันเป็นอันลูกสิออกสีแดงงามงามนี่
นะครับ อืม ตัวนี้บะม่วงหยังล่ะแม่ปะ
บ่หู
บ่
ว่าซื้อซื้อมากระปุกว่าจะจะสละเขาซื้อมากระปุก
อืม ซื้อมากระปุก
เออเขาปลูกเองเขา
พันไหนบ่ฮู้ พันไหนบ่ฮู้แล้วว่าติ
พันได้บ่หูให้มันนี่
เออ นี่ครับบักม่วงเพิ่นนะ
มันหน่วยบ่ใหญ่ขึ้นนี่
นี่ ครับมันยังต้นน้อยๆครับแต่ว่ามันก็เป็นหน่วยแล้วครับอ่า
ตัวนี้มันตัวนี้หน่วยใหญ่มันเป็นน้ำดอกไม้นะมันหน่วยใหญ่
ครับ ตัวนั้นน้ำดอกไม้แล้วอ่ะครับ
นาง
ตัวนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเล่าเด้อครับนี่ทุ่งนา หน้าเราหมดครับแถวนี้ครับพี่น้อง นะสามสิบกว่าไร่ครับ นะ นี่คืออ่าเกษตรเกษตรรอบบ้านนะครับ <laughs> มันเป็นเกษตรรอบบ้านนะครับรอบเฮือนเลยสิมีแต่ผักนะครับมีแต่พืช เศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าสวนดอกกระเจียวไม่ว่าพริกไม่ว่าต้นอินทผลัมมาต้นบักม่วงครับพี่น้องอ่าปลากล้วยหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องอ้อมเฮือนเราเลยครับ
พี่กายปลูกบักเขือนี่มันเต็มเลย
เออ อีเขามานี่มีแต่แนวกินหลด ครับ นะ
แต่แม่กินบ่ได้
เอออ่าอินทผลัมคาดว่าปีหน้านะครับขายโคสิได้ผล
ถ้าจอยเพิ่นจะไปจกเพิ่นให้ป้าเอาขิงไข่ตำให้เพิ่น
อืม อืม
ไปสิไปคิดซะ
นะครับครับพี่น้องเอ้ยนะครับเกษตรตัวอย่างตัวนี้ก็ข้างๆก็สิเป็นอ่าสวนกล้วยนะครับประสานกันกับต้นบักเขียบหรือต้นน้อยนา นะครับแล้วก็ต้นน้อยนาแล้วก็สิปลูกริมไปข้างๆบ้านนะครับนี่หัวหอมครับเราปลูกเองนะครับนะ
ปลูกเอาเพื่อปกจบเดียวบ่ต้องไปหยังมัน
นี่ นะครับ นี่เห็นบ่เลยครับพี่น้องถ้าหัวหอมที่มันแก่เต็มที่บ่ได้เจือปนสารต่างๆหรือไอ้พวกหญ้า
แต่แต่ขี้งัว
ต่างๆนะครับมันสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เราไว้ถ้ากินเองแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์นะครับเราบ่ได้ขายด้วยพี่น้องนี่ ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับปลูกจากที่ว่างของต้นอินทผลัมนะครับต้นนี้ นะ ต้นนี้ก็ถังปุ๋ยหมักเล่าครับนะถังปุ๋ยหมัก อ่าแม่ป่าเรา นะครับ นี่แหละคืออ่าเกษตรรอบบ้าน
นี่ดิ
นะครับนี่
มันงามอีหลีเด้
งามแม่นครับนี่
ปลากระตัดไปปลูก
อืม